สวัสดีค่ะ หมอปุ้มนะคะ หมอศิรนาถสุขภาพดีคุณมีได้ค่ะ หมอได้รับคำถามนะคะว่าหมอคะมือถือมีผลต่อร่างกายยังไงบ้างคะ มันอันตรายกับร่างกายเราไหม เห็นบอกจะเกิดเนื้องอกสมองมะเร็งสมองห้ามวางไว้ข้างเตียงอะไรอย่างนี้หรือเปล่า วันนี้มาฟังกันนะคะ เอาอย่างนี้เดี๋ยวนี้มือถือนะ แทบจะเป็นเหมือนกับอวัยวะส่วนหนึ่งของร่างกายอ่ะขาดไม่ได้ บางครั้งหมอลืมมือถือนี่ขับออกไปต้องขับรถกลับมา คือแบบขาดไม่ได้อ่ะ เราต้องใช้มือถือตลอดเวลามันเหมือนแบบอยู่ในชีวิตประจำวันเรามีทุกอย่างในมือถือหมดจะแอปธนาคารจะนู่นนี่นั่น มันคือสิ่งสำคัญมากๆ มารู้กันก่อนที่เรากลัวเนี่ยคือกลัวคลื่นมือถือใช่ไหมว่าจะมีผลต่อร่างกายของเรา คลื่นมือถือเนี่ยนะคะมันเป็น electromagnetic wave ก็คือมันเป็นคลื่นเขาเรียกว่าคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าอ่ามันไม่มันเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่อยู่ในแบบเขาเรียกว่าระดับระดับในช่วงไมโครเวฟต่ำแล้วก็เป็น non ionize คือไม่แตกตัวเป็นอีออน ก็คือเขาบอกว่าถ้ามันแตกตัวเป็นอีออน มันจะทำลาย ดี เอ็น เอ ทำลายเซลล์เราได้ แต่มือถือเนี่ยไม่แตกตัวเป็นอีออน มันก็จะเหมือนกับคลื่นวิทยุอ่าหรือคลื่น Wi-Fi ที่ส่งกัน หรือแบบแม้แต่รังสี ยู วี ต่างๆเนี่ยค่ะ ก็คือเหมือนในคลื่นมือถือ คือ non ionized แต่มันจะมีเป็นพวก ionize อันนั้นก็คือเหมือนกับคลื่น เอ็กซเรย์ ซี ที สแกน พวกนั้นนะคะ เขาเรียกว่าเป็นคลื่น ionize ที่มันจะถ้าโดนไปเยอะๆ มันจะทำลาย ดี เอ็น เอ ทำลายเซลล์เราได้ งั้นจากการศึกษาเนี่ยก็คือมือถือค่อนข้างปลอดภัยนะคะ เออแล้วก็แต่ถามว่าคลื่นที่มันส่งออกมาเนี่ยทำไมหลายคนบอกปวดหัวล่ะเออแล้วมันยังไงมันมันเหมือนกับคลื่นสมองเราไหม คลื่นสมองเนี่ยนะมันจะต้องใช้ตัวนำพาเขาบอกว่ามันมันเป็นเป็นตัวนำพาที่เราวัดคลื่นสมองเนี่ยจะเขาเรียกว่าวัด อี อี จี ก็เรียกย่อมาจาก Electroencephalogram อันนั้นจะใช้ตัวนำพาค่ะใช้เส้นประสาทในการนำพาใช้สารสื่อสมองในการนำพาแต่คลื่นมือถือเนี่ยมันจะไม่ต้องใช้ตัวนำพาไม่ต้องใช้อะไรมันคนละแบบกับคลื่นสมองนะที่จริงแล้วมีผลต่อคลื่นสมองนี่แทบจะไม่มีเลยนะมันคนละคนละความถี่คนละคลื่นกันน่ะอืมแต่ก็คือทำไมบางคนบอกว่าทำไมความจำพอใช้มือถือความจำก็รู้สึกไม่ค่อยดีเบลออ่าแล้วก็ปวดหัวได้ซึ่งอันนั้นมันหลายปัจจัยค่ะหมอจะพูดให้ฟังก่อนนะว่าเอ่อ คลื่นมือถือเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นคลื่นพลังงานที่ส่งออกมาร่างกายเราจะจะแปลงเป็นพลังงานความร้อนค่ะงั้นคือการศึกษาคือถ้าใช้มือถือไปเนี่ยมันจะมีทำให้ร่างกายเรามีความร้อนเพิ่มขึ้นได้สักประมาณไม่เกินหนึ่งองศาเซลเซียสค่ะมันจะแปลงเป็นพลังงานความร้อนแล้วคลื่นแม่เหล็กที่ส่งมาจากคลื่นมือถือเนี่ยคลื่นแม่เหล็กเนี่ยมันจะเข้าไปในร่างกายเราเนี่ยมันจะแทรกเข้าทิชชูในร่างกายเราได้น้อยมากต้องเอามาแนบๆเลยอ่ะคือเขาบอกว่าเอามาแนบน้อยกว่าหนึ่งเซนน่ะแล้วมันจะส่งส่งเข้าไปในมันจะเข้าไปในทิชชูของเราได้แล้วทิชชูเนี่ยคือเนื้อเยื่อต่างๆเนี่ยมันจะมีตัว absorb ค่ะมันมีตัว absorb คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าอันนี้เขาจะเรียกว่าค่า ซา Specific Absorption Rate ก็คือแต่ละทิชชูมันจะมีตัว absorb ได้ การศึกษาของทางต่างประเทศเนี่ยเขาก็บอกไว้เลยว่าค่าซาเนี่ยในมือถือเนี่ยควรจะน้อยกว่าสองวัตต์เพราะว่าร่างกายเรา absorb ได้มันก็เหมือนกับเราเจอสารอันนี้มานิดนึงอ่ะแล้วร่างกายก็ absorb ได้ไม่ได้เป็นพิษอ่ะเราใส่สารตัวนี้ตัวนี้ในร่างกายมีผงอันนี้นิดนึงเราก็เป็นเหมือนกับอ่ะไม่ได้ทำให้ร่างกายเป็นพิษนะคะงั้นค่าค่าในมือถือเนี่ยค่าซาเนี่ยควรน้อยกว่าสองวัตต์มือถือรุ่นใหม่ๆเนี่ยนะคือพัฒนาดีมากน้อยกว่าหนึ่งวัตต์อีกนะ ซึ่งค่าซาเพื่อนๆอยากจะเช็คว่ามือถือรุ่นตัวเองเอ่อมีค่าซาเท่าไหร่นี่ก็เข้าไปในเว็บไซต์ของกสทช.ได้นะมันจะมีค่าซาบอกทุกทุกแบบเลยว่าค่าซาเท่าไหร่ซึ่งปกติรุ่นใหม่ๆนี่น้อยกว่าหนึ่งค่ะซึ่งเรายอมรับได้ที่สองนะเพราะมันก็คือเป็นแล้วมันต้องอยู่ติดหนึ่ง หนึ่งเซนนะที่เมื่อกี้หมอพูดว่าค่านี้มันจะส่งส่งเข้าไปเข้าไปในเนี่ยต้องน้อยกว่าหนึ่งเซนเอ่อคือแนบคุณแนบชิดตลอดเวลาแต่ถ้าเกิดคุณเอาวางไว้นั่งดูนั่งเล่นไม่ได้มีปัญหาค่ะแม้แต่วางไว้ข้างข้างเตียงข้างอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันการศึกษานะไม่ได้มีปัญหาต่อสมองงั้นองค์การอนามัยโลกเนี่ยเขาศึกษา หนึ่งหมื่นสามพัน คนนะแล้วตามไปตลอดสิบปีนะคะเขาบอกว่ามะเร็ง สมมติว่าเราเอามือถือแนบอย่างเงี้ยมะเร็งสมองเนื้องอกสมองมะเร็งอะไรบ้างล่ะแถวนี้มะเร็งต่อมน้ำลายมะเร็งเอ่อเซลล์เส้นประสาทหูต่างๆอะไรต่างๆเนี่ยไม่ได้เพิ่มขึ้นเลยแม้แต่ภาวะพวกอัลไซเมอร์อะไรต่างๆก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นเลยที่ติดตามมาเป็นสิบปีนะคะก็คือมันมันเหมือนกับเราใช้วิทยุอะฟังวิทยุนอนวางไว้แนบแล้วใครจะมาแบบแบบนั้นแนบเดี๋ยวนี้ก็ใช้ฟังคุยกันแวบๆใช่ไหมหรือเล่นใช้เป็นเล่นมากกว่าไม่ได้แบบว่าคุยกันขนาดนั้นที่จะแบบว่าเยอะๆมากกันก็ขึ้นความร้อนเอองั้นถามว่าแล้วทำไมปวดหัวละหมอจริงๆแล้วมันหลายปัจจัยนะคะเพราะว่าอาจใช้มือถือปวดหัวก็คือ ตาค่ะตาคุณต้อง จ้องแสงสีฟ้าแสงสีฟ้าในมือถือนี่เข้าตาแน่นอนแล้วมันจะมีมันจะไปกระตุ้นต่อมไพเนียลแกนหลั่งเมลาโทนินก็น้อยลงซีโรโทนินคือเปลี่ยนแปลงไปทำให้ร่างกายเราแบบความจำก็เหมือนกับมือถือก็เป็น passive information เหมือนเรานั่งดูทีวีอ่ะหมอเคยทำคลิปเรื่องทีวีกับ เอ่อสมองเสื่อมนะคือการศึกษาคือดูเยอะๆมันเหมือนเป็น passive income เราไม่ต้องคิดเลยเราไม่ได้ใช้สมองคิดเลยมือถือก็เหมือนกันค่ะไล่ดูเลื่อนปึ๊บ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 เออก็คือเป็นแบบเป็น passive income เข้ามาถ้าแบบโอ้โหคุณ พอหลังเกษียณไปปุ๊บคุณไม่ทำอะไรเลยดูมือถือดูทีวีสมองคุณก็จะฝ่อง่ายเพราะว่ามันไม่ได้มีการสร้างเซลล์สมองใหม่ไม่ได้มีการพัฒนาไม่ได้ใช้ความคิดอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นปัจจัยอื่นที่ร่วมด้วยไม่ใช่เกิดจากคลื่นในมือถืออันนั้นอ่าแล้วก็แสงสีฟ้าตาจ้องสมมติคุณเป็นคนหลับยากอยู่แล้วคุณดูก่อนนอนแสงสีฟ้าไปกระตุ้นต่อมไพเนียลแกนทำให้ยังไงอะทำให้หลั่งเมลาโทนินก็น้อยลงคุณแล้วแถมไปดูเรื่องแบบสนุกสนานละละลาโหน่าสู้กันตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ยเราก็เอนโดฟินหลั่งอีกโอ้โหดูตามในคลิปในเรื่องนั้นเราก็นอนไม่หลับอีกมันก็คือหลายปัจจัยไงเออแล้วพอเพ่งตาเพ่งเขาบอกว่าการการที่เราเพ่งอะไรเนี่ยการกระพริบตาน้อยลงเยอะมากนะตาแห้งปวดหัวปวดตาได้หมดเลยค่ะแล้วก็อะไรคะก้มดูมือถือข้อเสียออฟฟิศซินโดรมคอคุณก็โดนก้มอยู่ แล้วแถมบางคนนั่งดูมือถือทั้งวี่ทั้งวัน ไม่เคลื่อนกายเลย แล้วกินป๊อปคอร์น อ่ะ เป็นยังไง อ้วนโรคโรคอ้วนถามหา มีปัญหาต่อสุขภาพกำลังกายไม่ออก เอ่อ ใช้เดี๋ยวนี้ไม่แต่ก่อนต้องเดินไปติดต่อกัน เดี๋ยวนี้ใช้ดูมือถือ อย่างเงี้ย มันก็ใช้มือถือติดต่อกันไม่ได้เคลื่อนกายเลย การเคลื่อนไหวร่างกายก็น้อยลง แล้วแถมบางคนเนี่ยดูมือถือเป็นแบบลงบันไดก็ดูมือถือ เดินข้างถนนก็ดูมือถือ ทำอะไรก็ดูมือถือ อุบัติเหตุก็ง่ายค่ะ ตกท่อ เอ่อ ตกบันได โดนอุบัติเหตุต่างๆ นั่นก็คือ และอะไรอีกอย่างหนึ่งรู้ไหม การปฏิสัมพันธ์ในครอบครัว เอาไปกินข้าวร่วมกันปุ๊บทุกคนดูไปดูโต๊ะต่างๆดิ ดูมือถือ ไม่มีการคุยกัน ไม่มีการปฏิสัมพันธ์กัน อันนี้คือข้อเสียของมันค่ะ แต่ไม่ใช่ว่า เฮ้ย ห่วงเรื่องคลื่นมือถือ มันจะมาทำลายเซลล์สมอง จะเกิดเนื้องอก จะเกิดมะเร็ง จะเกิดความจำเสื่อม มันความจำเสื่อม เพราะว่าคุณไม่ยอมปฏิสัมพันธ์กับคนเลย คุณไม่ยอมคิดเลย คุณไม่ออกกำลังกายเลย ก็นั่งกินมือถืออ้วนไป อะไรกระดูกคอก็เสื่อม ออฟฟิศซินโดรม ตาก็เสื่อม ตาผ้าตามัว เพราะแสงสีฟ้ากระตุ้นตลอดเวลา ใช่ไหมคะ พอคุณนอนไม่หลับขึ้นมาดูมือถือกลางคืน อ้าว ก็ทำให้เซลล์มันเสื่อม คือมันเป็นเหมือนเป็น vicious cycle มันเป็น loop ที่วนกัน นั้นทุกอย่างขอทางสายกลางค่ะ มือถือก็มีข้อดี แล้วเอาข้อดีของมันมาใช้ แต่เราก็อย่าติดมันขนาด ขนาดทำให้โอ้คอก้มตลอด ตาก็เพ่งตลอด เดินไปไหนก็ต้องใช้มือถือปฏิสัมพันธ์คนไม่มีเลย อะไรประมาณนี้ เอ่อ ก่อนนอนก็ขอเรียกมือถือสักสองชั่วโมงค่ะ แสงสีฟ้ามันเยอะมาก เอ่อ แต่ไม่ใช่ว่าเฮ้ยฉันจะเกิดมะเร็งพูดกันให้มันลือกันไปน่ากลัวเหมือนเหมือนคุณฟังวิทยุอะค่ะ ฟังวิทยุไว้ข้างๆ ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นนะคะ วันนี้หมอก็มาให้ความรู้ว่ามือถือมันก็ เป็นอะไรที่ต้องพัฒนาใช้ไปเรื่อยๆ ซึ่งไม่ได้ทำให้เกิดมะเร็งสมอง เอ่อ มะเร็งต่อมน้ำลาย มะเร็งอะไรที่มันแนบอย่างเงี้ย แต่หมอบอกให้นะ ถึง ถึงยังไงนะ เราใช้ทางสายกลาง แล้วถ้าเกิดจะดีนะ ก็คือใช้ small talk ด้วยให้มันขึ้นไปห่างๆ เพราะมันเปลี่ยนเป็นพลังงานความร้อนได้ที่เล่า แล้วถ้าเกิดมันแค่หนึ่งเซนมันก็มีไอตัว absorb ใช่ไหม แต่ร่างกายเราก็ไม่ได้อันตรายขนาดนั้นค่ะ จริงๆแล้วก็คือยังใช้งานได้ปกติ แต่ขอให้ทุกคนทางสายกลาง ระวังเรื่องเกิดอุบัติเหตุต่างๆด้วยนะคะ แล้วก็ปฏิสัมพันธ์กันด้วย คุยกันนั่งคุยกัน ใช้สายตาคุยกัน ใช้คอนแทคกัน ไม่ใช่มานั่งได้แต่มือถือนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆไว้ค่ะ ติดตามกันนะคะ ทางหมอปุ้ม หมอศิลนาสุขภาพดีคุณมีได้ค่ะ สวัสดีค่ะ